สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบนะคะ ในคลิปนี้โบจะมาแจกสูตรและวิธีการทำสังขยาใบเตยค่ะ สูตรนี้เนียนนุ่มละมุนหอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะนำไปทำเป็นอาชีพ หรือว่าจะทำทานที่บ้านนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อย แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ จะทานคู่กับขนมปัง หรือว่าจะเป็นปาท่องโก๋ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นไส้ขนมปังนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราทำน้ำใบเตยก่อนค่ะ เราจะใช้ใบเตยทั้งหมด 15 ใบนะคะ นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ แล้วเราก็นำมาใส่ในโถปั่นนะคะ ใส่น้ำลงไปทั้งหมด 400 มล.ค่ะ แล้วก็เคล็ดลับในการทำน้ำใบเตยให้สีเข้มนะคะ เราก็จะใส่ดอกอัญชันสดลงไปค่ะ ประมาณ 5 ดอกนะคะ ตัวน้ำใบเตยเนี่ยก็จะมีสีที่เข้มข้นขึ้นค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อย เราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำใบเตยสีเข้มแล้วนะคะ น้ำใบเตยที่เราปั่นได้เราสามารถเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เผื่อใช้อีกรอบหน้า หรือว่าจะทำเป็นเมนูอื่นๆก็ได้เช่นกันค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมของสังขยาใบเตยนะคะ ก็จะมีไข่แดงของไข่ไก่ใช้เป็นเบอร์ 0 ใช้ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ น้ำใบเตย 350 มล.ค่ะ น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม แป้งข้าวโพด 50 กรัม นมข้นหวาน 100 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา กะทิกล่องนะคะ ใช้ทั้งหมด 250 มล.ค่ะ วิธีการทำเราก็จะตีไข่แล้วก็น้ำตาลก่อนนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันดีนะคะ โดยใช้ตะกร้อมือตีไปในทางเดียวกันค่ะ จนกระทั่งเนื้อไข่กับน้ำตาลเนี่ยเริ่มเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเราก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปค่ะ ก็จะมีเกลือป่นครึ่งช้อนชา กะทิกล่อง 250 มล.ค่ะ หรือใครอยากจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้เช่นกันนะคะ ใช้ทั้งหมด 250 มล.ค่ะ น้ำใบเตยคั้นเข้มข้นนะคะ 350 กรัม แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ โดยทยอยใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ตัวแป้งเนี่ยก็จะละลายยากหน่อย เราต้องทยอยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีแป้งให้ละลายดีค่ะ เมื่อแป้งละลายดีแล้วเราก็จะนำมากรองอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อกรองเอาเศษแป้งที่ยังไม่ละลายออกไปค่ะ แบบนี้ก็จะทำให้ตัวสังขยาของเรามีเนื้อเนียนนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำสังขยามานึ่งค่ะ เราก็จะตั้งหม้อน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็นำอ่างผสมสังขยาเนี่ยมาวางลงไปบนหม้ออีกชั้นหนึ่งค่ะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะ สักประมาณ 10-15 นาที ตัวสังขยาก็จะมีความข้นหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้ตะกร้อมือคนไปอย่าหยุดค่ะ พอครบ 10-15 นาที ตัวสังขยาก็จะมีความข้นหนืดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อสังขยาสุกดูง่ายๆนะคะ ตัวสังขยาเนี่ยก็จะมีความข้นเหนียวมากขึ้นค่ะ แบบนี้ก็แสดงว่าส่วนผสมทั้งหมดสุกดีแล้วนะคะ เราก็ดับไฟแล้วก็ยกลงจากเตาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากวนอีกค่ะ กวนไปจนกระทั่งตัวสังขยาเนี่ยเย็นตัวลงนะคะ ทำแบบนี้เราก็จะได้สังขยาที่เนื้อเนียนนุ่มละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นเงาสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทานคู่กับขนมปัง หรือว่าจะเป็นปาท่องโก๋ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นไส้ขนม ไส้โดนัทก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถแพ็คใส่กล่องหรือว่าใส่กระปุกนะคะ แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้หลายวันค่ะ ตัวเนื้อสังขยาเนี่ยมีความเนียนนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ